ทำอาหารห่อ เก็บไว้ให้คุณสามีแล้วนะคะ หิวหิวหิวมานั่งกินข้าวกันจ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะหลังจากทำอาหารให้คุณสามีแล้วเนาะแพ็คไว้เป็นแพ็คๆนะคะเรียบร้อย เขียนแยกออกแล้วว่าเป็นไหนหมูพะแนงแกงหน่อไม้ห่อหมกนะคะรอให้เย็นสนิทก็จะเอาเข้าตู้แข็งเนาะ เขียนติดวันที่ชื่อเรียบร้อยนะคะเขาบอกว่าขอบคุณมากๆดูคุณชายถอดเสื้อจะไปตากแดดเหมือนฟ้าแกล้งฝนตกเฉยเลยพี่น้องคะ มาเราก็มากินแกงคั่วนะคะทีแรกว่าจะคั่วกลิ้งเห็นพริกแกง เขียวหวาน แต่แบบคั่วไม่ไม่ใส่กะทิเพิ่มนะคะเพราะจริงๆที่แกงผงสำเร็จของรสดีเขาจะมีกะทิข้างในเราคั่วแบบแห้งๆ เผ็ดๆแซ่บๆนะเผื่อฝรั่งด้วยแต่บอกฝรั่ง ว่าตอนนี้ยังไม่หิวข้าวขอกินขนมปังก่อน นางซื้อขนมปังมาไอ้ท่อนยาวๆนะคะ สวัสดีครับป๊าป๊าเซ็กซี่ป๊าป๊า โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้าวเหนียวท้องใหญ่เลย
Oh,
ทำห่อหมกให้สามีน้อยตัวเองยังแบ่งไว้ตั้งสี่ชิ้นนะ อืม
Wow. Neun neun.
พริกแกงเขียวหวานสำเร็จของลูกดีม เขาจะมีกะทิอยู่ในกลัวนะ มาคั่วแห้ง ไก่หมูโดยที่แบบ คลุกคลิกอร่อยนะ อืม นี่ก็บ่ายสามอ่ะ วันนี้ก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นในครัว เก็บบ้านเตรียมของ ไว้ให้ลูกให้สามีเนาะ กระเป๋ายังไม่ได้จัดเลยพี่น้องจ๋าแต่ว่า ของอะไรที่จะเอาก็เริ่มทยอย ออกมากองเต็มห้องนอนแล้ว อืม ลูกสุกินี่ใส่แบบนิดแป๊บเดียวแล้วก็เอาขึ้น กรอบๆแบบนี้อร่อย เมืองไทยเราฟักเขียวเนาะกินดิบไม่ได้มันจะเหม็นเขียวใช่ไหมแต่อยู่ที่นี่ กินได้นะคะอร่อย เพราะแดดเขาไม่แรงก็เลยไม่มีกลิ่นเหม็นเขียว
Mit deinem Bruder.
อาหารมื้อแรกของวันนี้ จนบ่ายสามพี่น้องเอ้ย อืม เย็นนี้ก็ไม่ทำอะไรแล้วเนาะ
Filmpje was geschrikt.
เดี๋ยวสามีหิวก็จะตักข้าวราด
Zo.
แกงปลา
Ik gewoon zeggen, een paar seconden kijk. Drie, twee, één.
ตอนนี้บ่ายสามแล้วยายจ๋าก็ จบด้วยเมนูนี้นะคะ ก่อนจะไปไหนมาไหนก็ต้องวางแผนเนาะเรามีครอบครัวนี่แหละคืนนี้ คือชีวิตของยายจ๋า เป็นอย่างนี้มาตลอด ถ้าไปด้วยกันโอเคเราไม่ต้องได้เตรียมอะไร แต่เราก็จะมี ช้อปปิ้งเตรียมของซื้อของไว้ให้ป๊า แต่ตอนนี้ป๊าไม่อยู่นะคะแล้วสามีไม่ได้ไปก็จะเตรียมอาหารไทยแบบนี้เนาะเป็นปกติเมื่อก่อนยายจ๋าไปกับลูก สามีไม่ไปก็ทำเหมือนกัน อืม เผ็ดแซ่บกำลังดี อืม ป๊าป๊า อยู่ในใบคืออัพ ป๊ามามาสปาเกตตี้ซอสอินพุต voor jou. <clears throat> Heb je niet meer? โอเค
Er zit ook spaghetti in.
ลืมไปนะคะไม่ได้ให้พี่หมูสับมาทำสปาเกตตี้ ซอสไว้เผื่อยาดา
Als opa met, als opa niet thuis is, dan is je geen spaghetti maken.
อืม
Wat voor mij?
ยังมีเวลาอยู่เนาะ
Wat maakt jij?
เพราะว่าเด็กๆนะแม่ยาดานี่บอกยายทำสปาเกตตี้อร่อยซอส แล้วที่บ้านแม่ไม่ทำก็ได้กินบ้านยายไง เพราะตู้แข็งห้องพักลูกสาว เขาเล็ก เขาก็เลย ทำอาหารซื้ออาหารไม่เยอะไม่ได้ ตุนเยอะไม่ได้ค่ะตู้แข็งเขาเล็ก แต่เราก็บอกลูกนะคะ การกิน ทอดเฟรนช์ฟรายหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม ซื้อกินมันแพง หิวก็แวะมาทำที่นี่ ทอดที่นี่เพราะว่าของที่ซื้อ เข้าตู้แข็งไว้อะ เกี่ยวกับของทอดนะคะ มีเหมือนกันหมดเลยเท่ากับร้านขายเฟรนช์ฟรายเลยนะคะพี่น้องคะ อย่างเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นอะไรพวกนี้มีหมดเนาะของเรามันเป็นสำเร็จนะคะ อย่างของตู้แข็งมันก็เหมือนกัน ก็อยากให้ลูกประหยัดนะคะ เออ ก็ช่วยแรงเขาในตรงนี้เนาะ แต่นางก็ไม่ค่อยฟังหรอก นี่โทรถามว่ามากินข้าวกับม้าไหม เหนื่อยงานมาเห็นบ่นเจ็บท้องนะคะ ว่าท้องเสีย เลิกงานบ่ายโมงเข้าบ้านนอนแล้ว อืม อันนี้หวานอร่อย แก้เผ็ดได้ดี จะไปไหนที มันก็ห่วงหน้าพะวงหลัง เพราะตอนนี้ไม่ได้มีแค่ลูกชายนะคะยาดาด้วยนะ แต่ป๊าป๊า holiday สามอาทิตย์ ก็จะได้อยู่เลี้ยงหลานที่บ้านนะคะฝรั่ง แต่อาทิตย์แรกนี้เขาต้องทำงานก่อน อืม อืม ทำอะไรกินอร่อยๆก็คิดถึงลูกถึงเต้านะคะ อย่างทำพวกเนี้ย ทุกเมนู เป็นเมนูชอบของลูกสาวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเขาก็มาแย่งปลาเขากินนะ อันนี้ก็ตกสิบกว่าสิบหก ห่อแล้ว อืม เราไปแค่เท่าไหร่เอง ไปวันที่ สองกลับมาวันที่ยี่สิบเก้าถึงนี่ก็ เนาะสามสิบสามเอ็ดใช่ไหมอืม ก็จะกินอาหารไทยทุกวันเลยไง แบ่งๆกันไปนะคะ โอเคเนาะคลิปนี้ก็พูดคุยเล่าสู่กันฟังในครัวต่างแดนนะคะ ในกิจวัตรวันที่สามสิบกรกฎานะคะ ตอนนี้ก็บ่ายสาม เสร็จจากอาหารลูกๆสามีแล้วเราก็มาเคลียร์ตัวเองเนาะ อืม นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนเนาะวางแผนให้กับคนที่เรารักและคนที่รักเรานะเขาดูแลเราดีเราก็ต้องดูแลเขาดีในมุมที่เราทำได้เนาะเสน่ห์ปลายจวักเออผัวรักผัวหลงพี่น้องจ๋าเฮ็ดไปเถอะอืม ลงทุนนิดๆหน่อยๆได้สิ่งที่ตอบแทนมามากมายนะคะ พี่น้องคะอืมหนึ่งรอยยิ้มสองความสุขกินทุกครั้งก็นึกถึงเมีย จะได้ไม่ลืมเมียจ้า <laughs> ไปแล้วนะคะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ นั่งกินขนมปังอยู่ด้านนู้นน่ะโชว์หุ่นนะคะ